ตอนนั้นนอนมันว่านอนน้ำบอกปุ๊บ
เออ
เลยได้ยินเสียงปากคิดเบิ้งว่า ผู้ที่ขึ้นไปเบิ่งบ่นอนมันเบิ่งว่า ขึ้นไปช่องบัดบักพูดบักแตกนอนกองอยู่ บ้านนี่บัดบ่าวเด็กก็นั่งปกหมกอยู่ นั่งอยู่น้ำเตาน่ะ นั่งในเตียงน่ะ
อืม คือแหนนแท้วะ เจ๊ เจ้อัมรา เจ๊กากี
แล้วแวบพุกมาก
เจ๊
มันนอนไปแต่แล้ว
โอ้ยหูเมื่อแล้วแม่เอ้ยทำเนียน
นอนแล้วบอก
พี่น้อง นางเจ้อัมรากากีพี่น้อง กำลังฝันอยู่ อืมตะเวนกำลังขึ้น เสียงนกฮ้องสนั่น สีเหลืองๆน่ะดอกอันผักขี้เหล็กเลยนะพี่น้องเอ้ย
มันเบิดโล
ตามเคยพี่น้องจ๋า มานอนให้พ่อเฝ้าคือเก่าจ้ะ เอ้า อืม นางไม่ได้เศร้านะ
ค่ะ ว่าพี่ว่าเบิ่งฉันอยู่
ฮะ <laughs> นะ นางบอกว่า <laughs> นางอายผู้บ่าวผู้บ่าวเบิ่งอยู่ซั่นวะ
บอกให้ได้ก็
เลิศค่ะ รู้สึกเป็นบ้านอนค่ะนางวะ
อันนี้อ่ะ ว่ามัน
ว้าวเป็นหวานดีอ่ะ
อ้าวฝันอีกแล้ว
ฝันว่า สภาพใหม่ๆพี่น้องเอ้ยสดๆป้าตะคนตานางบ่ <laughs> บ่
อืม
<laughs>
ดีค่ะ
ไม่ใช่ใครสิไป
ยังมีอารมณ์หวัดดีค่ะอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เออนางนางบอกว่านางฝันพี่น้อง
Good morning
อืมเกิดมาแน่นะวะ
ใครสิไปตลาด
เจอกับจอมก่อกวนพี่น้องเอ้ยแต่นางนอนบ่ทันอิ่มซ้ำ บ่ต้องแนมทางนั้นก็น้องนาง
น้องนางยังมาตื่น
อืม มาทางนี้ก็แม่นเอื้อย ไปเบิ่งสภาพน้องนาง
ใครสิไปตลาดเธอสิไปบ่
มันน่ะไป
เบิ่งสภาพน้องนางพี่น้อง ฮะ ฮะ ฮะ
อยากผักส้มตลาดหน้าต่าง
แม่น
ฮะฮะฮะ
ที่สามแหละ
ฮะ
น่าจะนอนที่สาม
ไป บ่ได้นอนบ่คืน
เขาเลย
แล้วคนขี่แต้ อ้าว
เอาลูกตอน
โพดโพพี่น้องเอ้ยสองพี่น้องเขานะอลีรอ
ซื้อมาเนี่ยเด้อมาเอาหมุนน้อยนะ
แดดส่องหน้านางครับพี่น้อง
เอามาพออยู่พอกินนี่แหละเฮ้ย
มาดูเสือของนางเขานะ
หาที่บ่ ตลอดบ่ อืมอืม
เหนื่อยค่ะ
เอาแล้วหากินกัน
หึ
ไปปุ่นทงหนึ่งเด้อ
เหนื่อย
เรื่อง ไปเห็นยังมา
ฝันเหนื่อย
หาทางมาปุ่น
บสนาข่าว บ่ <laughs> ฝันจะฝันไปตีกับผู้ใดอีกแหละ นางแพ้พี่น้องเอ้ย คืนนี้ เดี๋ยวจังสิสัมภาษณ์นางใหม่นางฝันอีหยัง แดดขึ้นมาเนาะ ไปมาอ้าตัวบักดามันมาท่านเสยตินั่นนะ
อันนั้นควรมาขึ้นแล้วนะเฮ้ย
แสงตะวันยามเช้าขึ้นแล้ว เบิ่งน้องมินนี่
อย่าระวังเอออย่างละ
น้องดำมันมาตั้งแต่เช้าเลยพี่น้อง คือบ่อาร์ตสี่ไปโลด คือบ่อาร์ตสี่ คือบ่อาร์ตสี่ไป นางงามแห่งคักตื่นขึ้นมาใส่สูทงามเลย อ้าว อืม นางกำลังเป็นหยังแหละ
นี่เราหนาวเราหนาวแก
อืม <laughs> เป็นเป็นจิ้งจกบ่หรือเป็นอิหยังแหละ
เอาแก นี่เราหนาวเราหนาวเลย
โอ้
หัวก็จนยองเบิดจนจ้างนอน
ตีกัน
อืม
มีนาวีแม่นะกันหมาดนี่
อืม
จำชื่อได้
มาพี่ มานอกพี่ ไปเอาเสื้อลานมาใส่ซะบ่เดี๋ยวนี้ หึ
อืม
เอาเสื้อลานมาใส่ดิ
ทรงแบบนี้
นางสิล้างหน้าบ่น่ะ บ่ซดกาแฟติ
นี่แก นั่นคืออหย่าง
อิหยังของเขาจำหู หากระบองเพชรน่ะ ได้ตัวใด นางได้เลขบ่จักพี่น้อง
บ่ได้จ้าตีกันก็ คือว่าสวดมนต์อยู่เมื่อคืนนี่
ก่อนนอนน่ะจะไหว้พระอยู่
ว่าอยู่เถอะ นางสวดมนต์อยู่จ้าเมื่อคืนนางฝัน ฝันเอาผู้ชายนะมาสามสี่คน
อืม
จำมาชื่อได้
มา
แต่
เอ้า
คนหนึ่ง เอามันเอิ้นกันเฮ้ย
แม่นคนนี้บ่ หึ มานั่งยิ้มอยู่นี่ มันสู่แตบบ่
โอ้
อืม
ตีกันไปตีกันมาจนเมื่อย
ผู้ชาย
นางบ่ได้ยอมแพ้ จ้าผู้บ่าวเบิ่งอยู่
แทนที่สิเมี้ยนมันโลด มาไปตี ข่มขืนมันเลยเป็นหยัง
อ้าวไผข่มขืนเฮ้ย
ผู้ชาย ลากมันโลดแหละ
จ้านางเพิ่งตื่นจ้าจากโมงแล้ว ชีก็
นางเบิ่งแสงแดดนะ โอ้
หกโมงจ้าตอนนี้หกโมงสิบสามนาที นางสิได้เมื่อซักข้างมาครัวนะคะมื้อนี้ เบิกเลี้ยงงัวสี่หามื้อเลย
อยู่เถียงเทิงพู้น อืม
ใหญ่วะให้ไว
เกี่ยวข้าวบ่ได้กินน่ะ
เกี่ยวข้าวก็ได้กินแล้วจ้า กินก้อนเกี่ยวข้าวแน่นอน บ่ได้มาหลายคืนแล้วพี่น้อง บ่เสียคืนแล้วจักเนาะ
กลัว กลัวอีก
แม่นบ่
อืม ไวไวเนาะเวลา
ไม่ไหวเนาะแป๊บเดียวคือว่า
นางฝันว่านางได้ตีกับผี บ่มีไผแพ้บ่มีไผชนะ นางคนเดียว
นางคนเดียวจ้ะ
เขา
เลิศบ่คะ
เขาจัก เขาจักโต
สาม
โอ้
เสียงเอิ้นกันตับ ตื่นมาก็จำได้
พี่น้อง สงสัย <laughs> สงสัยชินกับการแบบได้ยินอันอิหยังเกาะ เวลาเขาเอิ้นแบบว่า อันเซิงกันหั้นนะ แต๊บแต๊บหั้นนะ
<laughs>
<laughs> ก็เลยเก็บไปฝัน บินใส่กันว่าซั้นบ่เจ้ หึ
ตีจิกหัวเลยแหละ
จิกหัวตบต่อย
เข้าเสียบจ้ะ
อืม มันเจ็บอยู่
เจ็บต่างคนต่างเจ็บ
อืม
ฉันก็จุดคาบาดยังบ่เศร้าอยู่
<laughs>
อ้ามันเปื่อยมันโดดน้ำเนาะ
ยา
ฉันหดน้ำลงน้ำแล้วมันเปียก มันก็เปื่อย
ใส่ยาดิให้มันแห้ง นางสิได้เมือล่ะพี่น้อง ที่เราก่อกวน คันแม่นเราบ่ก่อกวนยันแปดโมงอยู่สองเอื้อยน้องนางน่ะ อืม <laughs> เมื่อคืนนี่ก็ เออ ก็ได้นอนแหน่ บ่ได้ลุกมาปานใด
นอนบ่อิ่ม เมื่อวานบ่ได้เฮ็ดหยัง ตั้งแต่นอนเมื่อย
เมื่อไลฟ์สด
มาหาไลฟ์สด
อืม
บ่ค่อยอยากอันนั้นปานใดเดี๋ยว
ไลฟ์สดไปไลฟ์สดมาผัดผิดผีในหน้าอีกพี่น้อง <laughs> สิว่าในลักษณะกูอยากหัวตอนนี้แหละ
ลุกก็บ่ได้
อืม ไลฟ์สดไปไลฟ์สดมาบอกว่าผิดผีในนา
<laughs>
<laughs> บ่แม่นของเล่นนะเด้อคุมื้อนี้เจ้า บรรยากาศแดดส่อง เนาะพี่น้อง เว้าจาถามไถ่ความฝันของนาง ก็สรุปแล้วเมื่อคืนนี้ฝันร้ายบ่หรือจั่งใด หึ มันร้ายอยู่
ฝันร้ายจ้ะ
บ่ร้ายดอก เจ้าก็ร้ายคือกัน
ฝันร้าย
อืม เจ้าก็ร้ายบ่ธรรมดา
ฝันร้ายกลายเป็นดี
แม่น
จ้ะอัมรากากีเจ้าค่ะ สองใหม่
บ่ สิได้เมือแล้วพี่น้อง นางสิได้เมือแล้ว บ่อยู่กินข้าวเช้าก่อนติ
ไม่เจ้าค่ะ โอ้ยถามหาเลยเออ
ติดตามนางทาง Facebook พี่น้องเอ้ย นางสิไปไลฟ์สดอยู่มุมใดแจใดให้เบิ่งก็พู้นล่ะเนาะ ท่าคุยท่าชมกับนาง
พี่ปล่อยวะ
<laughs> ขนาดนางบอกนางครอบแล้วนะเจ้าเอ้ยยังผิดอยู่
พี่
<laughs> คันมาเอาเฒ่าก็ยังผิดเนาะ เฒ่าก็เฒ่าเกินเนาะ คือว่าแล้วแบบว่ามันลงหลายคนเกิน
ฮอดอันน่ะบ้านอุดมไซ
เอาเฒ่านะ อื
จะไก่คือไก่
ม ก็บ่เข้าใจเนาะ นี่นะบ้านนาบ่อนี่นะก็หลายอยู่ เฒ่า สิแสดงมันไปเอามื้อนั้นแหละ มันได้หลาย อำลาพาจากไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง
โดยสวัสดีค่ะร่ำรวยร่ำรวยทุกคน
พบพ้อกับเจ้อัมรากากี ใหม่จักมื้อใดล่ะบ่รู้ บอกบ่ถูก เนาะ
ก็สิมาดูอยู่จ้า
บัดเห็นนางก็จั่งว่าเห็นพู้นล่ะ คันบ่เห็นแล้วก็คือ รอท่าเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ขอบใจหลายหลายที่
หน้าบลางมากก็สิทาแป้ง
กดไลก์ให้นาง เอ้า
หาพ่อเหยื่อนกลางทาง
หน้าบ่ล้างแต่ทาแป้ง
เอาเมื่อละกะไม่ซึบซ้ำหอดเฮือน